นาวีครับผมดูมิดนะฮะ หรือว่าแบบ เอาดูมาตัดอะไรเงี้ย แต่ทางฝั่งทีม OG ถ้าโนเทลฟาร์มอากานิมไว้เนี่ยจะได้แบบ หุบรัวๆนะ หุบแบบตัดเรื่อยๆผมทำให้สร้างความรำคาญเกี่ยวกับนาวีเหมือนกันนะ สตอมเหยียบไปครับแต่จังหวะโดดพอดีครับทำให้ถอยออกมาได้ก่อนนะ แล้วก็โดนจับล็อกดับเบิลเอ็ดปาเข้าไปผมนั่นนะวีจูนโดนอีกหนึ่งทีเรียบร้อยผมเลยเซาบทได้ครับ OG นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะเฟิร์สบัต ดูเบรดไปแล้วถอยซักกะ แบสซาผมใส่หนักจะเต็มเอไม่อยู่ตายคู่นี้มาเดือดครับผม คู่ระหว่างทางด้านตัวของคอกเวิร์กแล้วก็เซนทอร์วอลเลนเนอร์นะฮีโร่ว่าไงเจอดราก้อนแฟกครับทางด้านของเจโร่แต่ไม่สนครับตีซักก้าตายฮะส่วนมิดวันก็ถอยฮะเที่ยว ด้านนี้ก็เตะหินครับอัดทางด้านมิดวันเต็มๆครับโรเจอร์ครับ ไล่ไข่หนักต่อเนื่องใส่ด้านของมิดวันนะ ออเรนยังต่อเตะหินมา อีเทอร์หนึ่งยังมันไว้ใส่ด้านโนของจากคีโร่ครับซักก้า โอ้สตอมเยี่ยมลงไปดับเบิลเอ็ดป่าย้ำต่อฮะ ด้านนี้สับย้ำๆครับผม ดับเบิลเอ็ดปาดย้ำอีกทีผมทางฝั่งวีจุนไม่รอดครับอูดาวดับเบิลเอ็ดแค่เพียงสี่วินะสับได้เรัวๆสกอร์เป็นสองต่อสี่ครับ OG เงินกลับมานำอีกแล้วเล็กน้อยฮะ โรริงผ่านมาโรเจอร์ตีใส่มิดวันเตะหินสองครับ ดูว่าเบรดอัดไปฮะซักก้าผมทางด้านเจโร่ก็ฟาดนะครับ สกอร์ครับผมทำยันนะใส่ด้านโนเทลเตะหินสโลแล้วกลิ้งเชอร์รี่นั่นซักก้าครับ ตอนนี้เต็มไปหมดเลยแดร็กเกอร์แทร็กสโลกันไว้ซักก้ารอดไม่ได้ฮะ ดูว่าเบรดไปแล้วถอยครับ โรริงครับเก่งชนไปดูมันลงที่มิดวันย้ำต่อฮะ ขอแค่ดีนายได้หรือเปล่า ขอแค่ดีนายได้แล้วก็ดีนายได้ไหมไม่ได้พอเจอนั่นเจโร่ฆ่าไปครับมิดวันผมรัวๆครับตอนนี้นาวีเงินนำอยู่หนึ่งเคครับสกอร์เป็นสี่ต่อสี่ฮะหกนาทีผ่านไป เงินหนึ่งตอนนี้ก็นั่นดูครับดูไอซ์เบิร์กมาเจอนั่นซ็อกก้า แฟมปีเปิดเข้าไว้ครับบทเข้าซ้ำต่อเธอนั่นเอเดบิวฮะ เอ ดับเบิลยู กันเวทหนึ่งไว้ครับแต่ว่าก็หนีไม่พ้นครับผมเสือนั่นเจโร่จัดการซ็อกก้าไปได้ครับ ดับเบิลเดเมจครับทางด้านของไอซ์เบิร์กเกมไปจับผูลงไว้ฮะโนเทล โนเทลก็ถอยครับปล่อยเซม โรริงเก่งชนก็ไว้ครับใส่หน้าหนงเซทอร์วอร์เนอร์ครับ วอร์เจนอัดลงย้ำต่อ แล้วหยอดไปครับเดียวเฟรมสลากระโดดเกาะมาย้ำต่ออีกทีนั่นเซฟตายครับ กระตุกไปบอลเอซอลครับไอ้ก็ไปอีกทีเซนคอเวิร์กแล้วก็แฟร์ลงไว้กับซักซ่าครับ ไปเซามาแบบไม่อยู่ใส่นั่นโรเจอร์ย้ำต่ออีกที วอลเจนัดเข้าไปผมจับผูเลยครับโนเทลทางด้านเจลพุ่งเข้ามาจับหนึ่งย้ำต่อโรลลิ่งครับเก่งเข้าไปครับโรลลิ่งมาเดอร์ตีนั่นโนเทลตายผมสลากระโดดข้ามผ่านไปส่วนซักซ่าครับยันไว้ก่อนฮะ ลุยครับผมที่ซักซ่าไปด้วยเสาไปเรื่อยๆแล้วฟอร์เจนลอยมาล็อกครับผมล็อกกันแฟร์เปิดน้ำร่องลากเคยมาช่วยมาช่วยฆ่าตัวตายมาช่วยฆ่าตัวตายไม่ไหวผมเจอด้านโอรีสแนนครับบาดเข้าไปเอาซักซ่าตายฮะ แปดต่อห้าผมเงินนำอยู่ สองเค ครับนาวี ออมผ่านมาอีเทอร์ดึงกันไว้โรลลิ่งชนกันไปใส่นั่นสก้าผม เอ็มเดนบอลที่หลุดเตะหินอัดลงย้ำต่อใส่นั่นสก้าสก้าตายครับสแตมพีนเปิดกันไว้ผมแล้วก็ฮุดซ้อมเหยียบไปดับเบิลเอ็นปานะผมอัดนั่นเจโร่จับผลไว้แล้วถอยครับโนเทล ทางด้านหนุนซักซ่าว่าไงพาวคล็อกแบบน็อกแบ็กกันย้ำต่อครับอีเทอร์หนึ่งเบสซอกระตุกลงย้ำรัวที่นั่นเจโร่เจโร่ตายครับสกอร์เป็นเก้าต่อหกครับ ด้านล่างนี้ครับผมตีมันต่อครับผม จับรวมหนึ่งกันไปครับฮุสตอมเหยียบลงไว้แล้วถอยครับเซฟ เปิดมาเชดแดนแล้วเพียวเฟรมหย่อนย้ำรัวฮะทางด้านของเซฟตายครับ สกอร์เป็นสิบต่อหกครับเงินนำอยู่ สองเค ด้านนี้มาโคพลายปาดไปบอลสเปกเตอร์เปิดฮอตมาตีอัดเข้าย้ำต่อเซนโอดีครับ ฮุกช็อตเข้ามาจังหวะนี้เปิดโพคอกน็อกแบ็กไว้ครับสลัก สลักถอยไปก่อนฝั่งด้านนี้ก็ตีครับ บอดี้บล็อกกันไปฮะ ทางด้านของออเวนไฟถอยครับผมรอดหรือเปล่าและนี้จับภูมิลงไปแล้วถอยครับโนเทลทางด้านของฝั่งมิดวันนะ อ้อมมาย้ำต่อโรลลิ่งเชิญเข้าไปอัดที่ด้านของฝั่งคอกเวิร์ครับ แล้วตอนนี้ครับยังไงต่อโอดีตีเข้าโดนเน้นอัดตีครับอัดลงเต็มข้อผมด้วยผมฝั่งโรเจอร์เรียบร้อยไปฮะ
Do Radiant want their middle
ไปเซาผมกระตุกกระตุกมาผมสักซาบ แกงมาหาด้านมิดวันแน่นอนครับแดรกเกอร์นำร่องรีเช็คครับผม มิดวันบอกว่ามันเหม็นๆเหยียบไปมีดไปกลิ้งโรลลิ่งมาครับเตะหินครับไม่โดนอีกครับสแตมพีช่วยไว้ครับมิดวันเจอฟอร์เจนจับล็อกขาและอีเทอร์หนึ่งครับช่วยกันรวมตีเน้น ย้ำลงต่อหยอดเพียวเฟรมแล้วโรลลิ่งเก่งย้ำอีกทีเพียวเฟรมหยอดอีกแล้วรอบครับฉะนั้นผมมิดวันตายฮะ บุกเข้าไปกลางย้ำต่อจับล็อกเขาคลองไว้ครับไอ้ผ่านเปิดมันกันมาสับย้ำอีกทีครับบีจูได้ฟอร์สวิตเคลือบไว้ มาโคพลายใส่เต้บอกแต่เคลือบกันเวทไม่ได้แล้วเปิดชาโดแดนลีเลือดสู้ครับ ทำให้เขารอดไปครับวีจูเลือดเด้งมาเต็ม บุกมาเต็มข้อผมไอ้ผ่านเปิดไปฮะ สเปกเตอร์เปิดฮอนมาอันตีบอลมันลงไปเอ้าแอสเซลอยู่ที่เดิมเฉยเลยครับผมเจเนอรัลปาดไปปาดมาบอลสเปกเตอร์พยายามจะได้ไล่ล่าแล้วนั่นโนเทลยิงอัดลงย้ำต่ออีกทีหนึ่งมิดวันควักไปอีกที ทันหรือเปล่าเอ้าไม่พอเฉยครับผมดาเมจแล้วก็กลิ้งมาครับผมวาร์ปกลับไม่ได้เจอฮุดซอฟเหยียบเข้าไปครับด้านนี้นวลเนียกับเดกเกอร์เปิดเข้าไปครับแล้วดูมันลงไปต่อที่สเปกเตอร์สเปกเตอร์เหยียบพื้นครับ แล้วก็แซมพีดเอากระโดดมาจับล็อกไปโดนหน้าของคอกเวิร์กฮะถอยออกไม่ได้บนสเปกเตอร์ล่อซื้อสกิลเหมือนครับ OG ยังปวดเลยครับตอนนี้ดับเบิลเอ็ดปาดลงไปใส่นั่นดูครับดูเจอแบบที่เซาอินเฟอร์เอ็ดเคาะไว้แล้วก็เปิดด้านโดของฝากอัน นี่ครับทางด้าน บี เค บี แล้วก็ยังไงต่อครับไล่ล่าไปที่ซักซ่าซักซ่าก็ถอยครับผมหายไปหมดครับหายหัวไปหมดเลยทีเดียวเอาวีจูนก็ไดเข้ามาผิดเหลี่ยมนิดนึงครับส่วนทางด้านวีจูนก็ไม่รอดมาสลากไปจ่ายชาโดแดนไปแล้วด้วยฮะ สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ มานาไม่พอที่ชาโดแดนฮะสลาก ครับเซียครับ มา สแตนไปไปอีเทอร์หนึ่งครับผมย้ำต่อที่คอกเวิร์ครับ โรลลิ่งเก่งมาฮุบไปครับผมสแตนพีดเปิดกันไว้ฮะทางด้านสเปกเตอร์เปิดร้อนมาพอฟอร์มมาตีลงต่อเซนโรเจอร์ครับ โรลลิ่งกิ้งถอยย้ำต่อฟอสเมนกับเคลื่อนไวครับออร์เคิล แล้วตอนนี้ตีตียาวเซนมิดไฟบอลตียังไงฮะเลือดเด้งมาเต็มย้ำต่อโอเวอร์ไฟจากฟอสเมน วอเจนจับล็อกขาไปนิดนึงครับผมฮุบซับเหยียบขั้นมาแต่ไม่ไหวครับโดเทลตายแต่วีจุนก็ไม่รอดเหมือนกันฮะทางด้านไอซ์เบิร์กพยายามจะไล่ล่ามิดไวแล้วหยอดเพียวเฟรมใส่มิดวันไอพานบอลสะดุดไว้ใส่นั่นดูครับดูมจะรอดเปล่าดูครับไม่น่าจะไหวโดนคอรัวแล้วก็เรียบร้อยบอลดับเบิลคิวนั่นซ็อกก้าครับซ็อกก้าดิโอเพรยมต่อครับหยาดฮุบซับเหยียบมาเซฟตัดจังหวะได้ดีมากครับ ทั้งจังหวะเข้าจังหวะออกก็เก็บนั่นโรเจอร์ไปตายสามครับนาวีส่วน OG ก็ตายสามครับ สโมกหลุดกันดังนั้นแล้วสกอตเอิร์ธเปิดมาแอสโซเซฟปาดสองครับผมแล้วฮุบไปครับจับหุบลง คนหนึ่งคือคนหนึ่งหุบว่าไงครับ บี เค บี เปิดมาดูมาทางด้านโอดีไล่ไปก่อนแต่ฮุบสตัมเหยียบสองผมเจโร่ตายครับทำได้ดีครับเซฟ ไล่ตามต่อที่โนเทลโนเทลโดนปาดยับยั้งครับ ไฟเผากันไปแล้วก็ปล่อยซึมใส่ด้านของฝั่งโนเทลโนเทลละลายผมได้นี่ก็ตีใส่ด้านซักซ่าผมสเปกเตอร์เปิดฮอนมาก็มาเก็บงานครับแมกนิไทส์ระเบิดย้ำอยู่แต่ไม่สนครับทางด้านของไอซ์เบิร์กตายนี้กระโดดมาแนวหลังครับย้อนมาฆ่านั่นออเวนไฟครับแต่วีจูนล้วงสแตทมาได้สิบชาร์จครับสิบชาร์จตีเซนมิดวันตีย้ำต่อเจอเลดี้เผาเจอเลดี้เผาแล้วเจอจับล็อกไว้กระโดดมาติดนั่นเซนทอร์ครับอีกเซนทอร์เซฟคือคีย์หลักฮะ สำคัญในการค้ำยันและจะไม่เด็ดปาดไปดับเบิลคิวของนั่นเซฟเลยครับตายสี่ครับทีมนาวีครับผม สกอร์เป็นตอนนี้ก็สิบเจ็ดต่อสิบแปดครับเริ่มกลับมาครับ OG เรื่อยๆฮะ มันลงยังต่อฮะใส่ไปครับจับผมช่วยไว้ก่อนแล้วกันนะ ทางด้านนี้ก็มาโคพลายสวนมาบอสลาครับเหลาไปเนี่ยสเปกเตอร์ได้หูบอีกแล้วเสียเวลาจะจ่ายสลาก แล้วก็ยื้อกันมาผมจะได้ดูไม่รู้ครับทางด้านสเปกเตอร์กำลังจะหายจากดูครับผมเรียบร้อยไปแต่โนเทลก็โดนไล่ครับผมแต่โนเทลหูบตัวเองก็หนีไปครับหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังฮะเข้าไปอย่างนี้สลากละลายเลยครับเจอหน้าโนของฝั่งสเปกเตอร์ก็ปวดกับคืนแยกล่างตีครับออร์เคิลก็ไม่รอดครับจังหวะนี้โรลิงกิ้งถอยไปกับเพื่อนโรเจอร์ฮะมีวาร์ปดักมานั่นคือนั่นโอดีผมก็กลิ้งมาด้านข้างผมเก็บมัลตี้ลูนไปสไลด์มาผมแล้วคุมลงไว้ครับโนเทล ดรเกอร์แท็กลงย้ำต่อแล้วก็ตีย้ำกันใส่ครับจะกลิ้งหนีก็หุบลงอีกครับโนเทลหุบแบบไม่หยุดครับ เรียบร้อยผมโรเจอร์ตายส่วนด้านล่างนี้ก็ตีทาวเวอร์กันไปครับตัวของเซฟ ย้ำต่อแอสโซเซครับไซเนอร์ของเซนทอร์ นี่ key หลักสำคัญของทางด้าน OG มาเต็มครับส่วนนาวีนี่ปิด โจทย์ team fight ได้ยากครับเจอโอดีเจอสเปกเตอร์เจอเซนทอร์แม็กนิไทระเบิดมาเข้ากลางฮะโดนฮุบซ้อมไปแล้วดับเบิลเดทปาดย้ำต่อโรเจอร์ตายครับทางด้านไอซ์เบิร์กครับเปิด บี เค บี แล้วพื้นไฟครับไล่บีบเข้ามาก็ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ไอผ่านเปิดซึนไว้ครับสเปกเตอร์เปิดพอนมาไล่เก็บงานเจอร์เจอน็อกแบ็กไปแล้วโดดซ้ายโดดขวาหรือเปล่าเซียโร่แอสโซเซเปิดไปแล้วครับส่วนทางด้านนี้ก็โดดถอยออกครับทางด้านสเปกเตอร์สลาเปิดชั้นแรนไปแล้วโดดถอยกลับครับ บี เค บี เอามาตียาวพุกเข้ามาย้ำต่อจับล็อกลงไว้ดูมันทางด้านโนโนเทลครับโนเทลก็ถอยยาวๆผมไม่มีอะไรต้องคิดมากครับโรลลิ่งกิ้งไปเซนเซฟ เซฟผมโดนใครต่อทางหรือเปล่าสลากยังอยู่ไกลอยู่ครับซ็อกก้าตายผมเล่งยาวลงต่อที่โนเทลโนเทลไม่รอดครับ จังหวะนี้ครับสเปกเตอร์ไม่มีฮอนครับส่วนเซฟกลับไปได้มิดวันก็ถอยครับ เอาโลชาโลครับจะนั้นหรือเปล่าครับมาโคพายจีกันไว้ครับเจ็บหนักครับตอนนี้เอชิสเจ็บไปก่อนครับสเปกเตอร์ฮอนมาผมวีจูนครับจะถอยได้ไหม ยังถอยไม่ได้ผมยังอยู่นิ่งอยู่แล้วก็ใจแข็งว้าผมไปฮะส่วนด้านออราเคิลตายซื้อเกิดมาย้ำต่อฝั่งด้านนี้ดูครับผมเจอไอ้พาที่จับล็อกไว้ถึงด้านโดของฝั่งเชโร่ก็ตายผมเจอมีดวันฆ่าไปฮะ ตายไปสามครับนาวีครับผมผูกลงไปต่อแล้วถอยฮะ ผ่านยันลงอีกแล้วรอบผมนั้นอันติบอมมันลงมาโนเทล ทางด้านของฝั่งวีจูถอยครับ ส่วนด้านนี้โรลลิ่งเก่งมาเดินจับพวกลงย้ำต่อซักซ่าตีก็ใส่ไปครับ หนึ่งทีสแตมพีดไล่บทเข้ามาย้ำต่อใส่ด้านของโรเจอร์โรเจอร์ถอยผมวีเจอขึ้นมาย้ำต่อเปิดพวกคล้องไปกับซักซ่าทางด้านของฝั่งโรเจอร์ผมเรียบร้อยไปฮะ วาบินลงมาผมจังหวะนี้ก็ได้ดูครับกลางดงบีเคบีเปิดไว้เลือกดูใคร เลือกดูใครก็อยู่ไกลเหลือเกินผมแล้วก็อินฟลูเอนเคาะไปเดี๋ยวซ็อกก้าซ็อกก้าตายครับ ได้แค่เพียงทาวเวอร์เทียร์สามครับแล้วก็ถอยแยกย้ายไปฮะ ส่วนทางฝั่งสลาผมอ้อมมาต่อทีนี้วีจูนสโมกไล่จับคนชั้นหนึ่งได้ไม่มีใครแวะฟาร์มนะครับมิดวันวาร์ปกลับไปเติมเลือดแล้วส่วนโนเทลถอยฮะ โรเรนเก่งมาผมดูมาลงไปฮะ ฮุกมาย้ำต่อก็ถึงเราซักซ่าครับแล้วตอนนี้โดดมาก็มีจุด ตีเข้าไปอ่ะถึงด้านของฝั่งสเปกเตอร์สเปกเตอร์เรียบร้อยฮะ ฝั่งด้านของจิกิโร่ครับจิกิโร่ว่าจิกิโร่ไม่รอดครับ แล้วนั่นสเปกเตอร์นี้แตกพ่ายผม โดนดูไหม ไอ้ผ่านเปิดมาผมแล้วก็จับล็อกย้ำต่อเปิดประคอเปิดไปแล้วฮุกครับผม ทางด้านนี้ครับ แล้วก็ยังไงดีโรเจอร์ครับไอซ์เบิร์กครับโรเจอร์เอาเข้าไปมอบครับผมโดนจับผูกแบบไม่หยุดฮะแล้วก็ไอ้ผ่าน ลงจับล็อกขาเลยครับโรเจอร์กลิ้งออกไปได้ ตามดับเบิลเอ็ดย้ำต่อมอนสเตอร์คิวของเดนเซฟครับ สเปกเตอร์เปิด Haunt มาด้านบนครับ Stampede บทย้ำต่อจะหนีก็หนีไม่พ้นครับเจอ hookshot เข้าไปแล้วเรียบร้อยครับไอซ์เบิร์ก เปิด Haunt ไล่ตามไปอีกทีครับผมทางด้านโดของฝั่งนะครับ เอ ดับเบิลยู ตายครับ double kill ของมิดวันสกกามองเห็นมีจุดมีจุดกระโดดถอยออกครับแอคทีฟแน่นอนชาโดว์แดนซ์ จอด้านบนยับต่อครับทางด้านทีม OG ครับ ต้องเอาแต้มนี้คืนกลับมาให้ได้หรือเปล่านะ ไหลลงล่างมาตีมาต่อครับทางด้านไอซ์เบิร์กครับโดนลงบอยไป ไอซ์เบิร์กครับผมยังไงต่อไล่ขวดยับยับไอซ์เบิร์กตายเซิร์นด้านของฝั่งโรเจอร์ก็ไม่รอดครับ จี จี ครับไอซ์เบิร์กสู้ไม่ไหวครับ damage แรงจัดครับทั้งสเปกเตอร์ทั้งตัวจับตายอย่างด้านครอปเวิร์กฮะมาเต็มวันนี้เสมอกันหนึ่งหนึ่งครับทางด้านตัวของฝั่งนาวี OG ครับ จี จี well played มีเกมสามให้ดูครับไปเดือดกันนะ นาวี OG ยี่สิบสามต่อสามสิบห้าครับสามสิบเจ็ดนาทีจบเกมไป เหตุการณ์พลิกผันตั้งแต่ทางด้านโลของฝั่ง อ่า OD ได้ Scepter นะ แต่ที่หนักสุดคือผมว่าเซนทอร์ได้ blink นี่แหละครับ จังหวะ blink ตัดของเซนทอร์นี่คมกริบมากฮะ ไม่มีตัวล้มเซนทอร์ได้ครับและเซนทอร์เดิน stun เดิน double เดสบายครับในเกมนี้ สะดุดจังหวะทั้งบอยสเวตครับดูมแล้วก็สลากไปได้ฮะนี่ออกบี
ดูกันต่อเกมสามยาวไปยาวไปคืนนี้
เค บี มาแล้วแต่ก็ damage ไม่มีฮะ การจะได้วิ่งหาใครสักคนนี่ลำบากหมดเจอคอกเวิร์ก hook stun เจอจับล็อกด้วย Power Clog ครับ พอ บี เค บี หมดก็เจอหุบรัวๆหุบแบบไม่หยุดนะฮะ จะไปดูมใส่ OD OD ก็ลากไปไกลมากครับ กว่าจะฆ่า OD ได้เพราะ damage ไม่พอฮะส่วนดูมใส่สเปกเตอร์ก็เจอ OD หุบ save รัวๆฮะดูมใส่เซนทอร์ยิ่งไม่ได้ฮะเซนทอร์ถึกเกินไปครับผม เซนทอร์จ่าย Stampede นะแล้วก็ Hoof Stomp นะแล้วก็ double เอ็ดรัวๆนั่นเองครับ ซึ่ง นาวีถ้า damage ไม่พอก็เป็นอย่างเงี้ย ทำให้ล้ม OG ไม่ได้ครับ จะมี teamfight ของ OG ที่แพ้นาวีก็ต่อเมื่อคนอยู่ไม่ครบนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ OG stick กัน ห้าห้า ครับผม ถ้าไม่แหลมไปตายซะก่อนนะ ชนะไปครับตอนนี้เสมอกันหนึ่งหนึ่งต่อกันในเกม สาม ครับ